อยู่นี่อยู่บ้านอาวอยนะครับสวนพนิษยานะครับนะครับตำบลสโนอำเภอขวัญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเองผู้จัดการสวนเนาะอยู่นี่นะครับเพราะว่าอยู่นี่เป็นจดทะเบียนเป็นบริษัทแล้วนะครับผมก็มีตำแหน่งเป็นเป็นผู้จัดการสวนนะครับปลูกผักได้ทุกอย่างนะครับอยู่นี่ปลูกผักแบบยุคใหม่ก็คือแบบทันสมัยปลูกผักในกล่องโฟม เออแบบไฮโดรโปนิกนะครับหลายๆคนอาจยังไม่รู้เนาะว่ามันง่ายยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอก เอ่อวิธีเบื้องต้นต่างๆนะครับ มันไม่ยากนะเพราะว่ามันไม่ใช้ดินเลยเผื่อใครอยากรู้นะเพราะว่ามันสามารถ สร้างอาชีพได้เลยหรือแบบถ้าเรามีเวลาว่าง ปลูกไว้แค่พื้นที่เล็กๆน้อยๆ สี่ห้ากล่องอย่างนี้อย่างอย่างตัวอย่างให้ดูนี่แหละรอบๆสวนนะครับสามสี่กล่องก็ปลูกได้นะครับ อันนี้เมล็ดพันธุ์จะเป็นสลัดก็ได้หรือจะเป็นผักไทยบ้านเราก็ได้นะครับเป็นคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวผักกาดเขียว ที่เราชอบปลูกที่ชอบกินเนาะวิธีการเพาะนะครับเริ่มแรกเลยนะครับ ก็เตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับ กระบ่มในกระดาษทิชชู่นะครับเนี่ยแบบนี้ ขั้นตอนนี้ก็คือก็อาจจะสำคัญนิดนึงเพราะว่า ยังไงล่ะถ้ามันไม่งอกเราก็ต้องเสียเวลาอีกถูกไหมครับ พรมน้ำก่อนสักเล็กน้อยนะครับ
อันนี้น้ำเหรอคะ
น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าไม่ใช่น้ำปุ๋ยน้ำอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็โรยตามโรยเมล็ดนะครับที่เราจะเพาะปลูกนะครับเป็นผักไทยก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็โรย ก็ กล่องหนึ่งก็ปลูกเอ่อหกรู
หกต้น
แล้วก็เราก็นับ เราก็นับเมล็ดเลยนะครับ เราเราก็กะเอาเลยเพราะว่าผมปลูกอยู่
ประมาณการเอา
ใช่อันนี้นี่คือผมปลูกเยอะผมก็โรยๆเลยนะครับแบบนี้อ่าสมมติแบบนี้นะ อ่า
ประมาณยี่สิบ
ถ้าถ้าปลูกแค่ไม่กี่กล่องแล้วก็นับเมล็ดเลยก็ได้ประหยัดดีนะครับ หลังจากนี้เราก็พรมน้ำอีกที
พรมน้ำเสร็จแล้วก็โรยเมล็ดแล้วก็พรมน้ำ
อ่าพรมน้ำให้เขาเปียก
นะคะ
อ่าเปียกน้ำชุ่มน้ำหน่อยสักเล็กน้อยแล้วก็พรม
แล้วก็ปิด
ปิดไว้
กระดาษทิชชู่
อ่า แต่ละชั่วปิดไว้อีกทีนะครับ แล้วก็พรมน้ำนี้อ่า
พรมน้ำ
อย่าเปียกมากนะครับ ถ้าเปียกมากก็คือแบบเราก็ลองเอายกออกดู ยกดูนะครับถ้าเปียกน้ำมากเขาก็จะเน่านะครับ จะทำให้เมล็ดเน่าเห็นหลายๆคนเพาะเมล็ดแล้วไม่งอกสักทีนะครับ ทีนี้เราก็จะบ่มถ้าไม่มีอะไรนะกล่องบ่มแบบนี้ก็ใช้อะไร
ถ้วยจาน
ถ้วยถ้วยจานก็ได้แทนคนตัวนี้ก็ได้ก็ปิดไว้ในที่มืด ปิดไว้ในที่มืดสองคืนนะครับเราก็มาเปิดดูแล้วพอพอผ่านไปครบสองคืนจะเริ่มงอกนะครับนี่ผ่านไปแบบนี้แหละเขาก็จะงอกอย่าปล่อยให้เขานานจนลืมนะครับแบบว่าสามวันสี่วันห้าวันเขาจะยาวรากจะยาวมากแล้วก็ลงจะลงฟองน้ำไม่ได้นะ
ประมาณกี่วันลง
ให้เขาทำให้
ก็ลงเลยครับ
ถ้าเปิดแล้วเรา
อ๋อ
เปิด
ก็ลงเลย
ลง
แล้วแล้วก็ลงได้เลย
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่
ผมอันนี้ฟองน้ำมีอยู่เก้าสิบหกหลุมนะครับ เป็นฟองน้ำแบบละเอียดนะครับมันมันจะมีขอบด้วยนะครับ ผมต้องเอาขอบออกก่อน ฟองน้ำนี่เป็นแบบละเอียดเลยนะครับ
ไม่ดอกหลับ
มันจะมันจะไม่เหมือนฟองน้ำที่สำหรับก่อก่อสร้างเนาะ
อืมค่ะ
เห็นไหม สังเกตไหมสังเกตไหมมันจะมีรูให้ด้วยไว้ลงต้นกล้า ทางเพียได้เลยครับอืม แล้วก็จะเติมน้ำเนาะ
ใช้แหนบ
แล้วก็จะนวดให้น้ำอิ่มอิ่มน้ำนะครับให้ให้ฟองน้ำอิ่มน้ำ ไม่ให้ไม่เป็นฟองอากาศแบบนี้นะครับนวด
ให้มันใสๆเลย
ให้มันใสเลยครับ
นวดให้อิ่มเลยแหละ
ใช่ครับถ้าปลูกไม่เยอะเราก็ฉีกได้ ถ้าปลูกแค่สามสี่กล่องหกหกลูกแล้วก็ฉีกไปเลย แล้วก็ฉีกได้เลย ฉีกตามก้อนที่เราจะปลูกว่ากี่ต้นกี่ต้นกี่ต้นหนึ่งต้นสองต้นสามต้น สี่ต้นห้าต้นแล้วก็ฉีกได้การลงต้นกล้าเราก็อย่าเพิ่งเติมน้ำเต็มนะครับแต่ว่าถ้าผ่านไป หนึ่งวันแล้วสองวันแล้วเราก็จะเติมน้ำให้เต็ม เพื่อให้ น้ำนี่ไม่ให้ร้อน นะครับคือเพื่อรักษาอุณหภูมิเพราะว่าถ้าเกิดมีความร้อนสะสม พืชก็จะตายนะครับ อันนี้มันเต็มอยู่แล้วก็ในวันแรกที่เราลงต้นกล้าเราก็ไม่ต้องเต็มมาก
เทออกให้มันเสมอกับฟองน้ำนะ
เราเราเปิดใหม่ๆเนาะมันก็จะแห้งหน่อยแล้วก็พรมน้ำสักหน่อยเพื่ออย่าให้
เอาหลากขึ้นป้า
รากขาดนะครับ แล้วก็ฉีด
ต้องมือนิ่มๆเนอะ
ใช่ต้องมือเบ
อ่า อ่า
มือหนักมันก็
า
เล็กเล็กมากนะครับ
ได้กอปุด
โอ้สบายนายกสบาย
งานสบายครับสายตาต้องดีด้วยนะครับ
มัน ไม่มันไม่
สายตาต้องดี
มันนี่ถ้าปล่อยไว้นานก็จะยาวหน่อยเนาะ อย่าเกินไปห้าหกวันนะครับรากก็จะยาวมากนะครับ
อืมใช่ใช่
เวลายัดก็ยัดลงให้ลึกนะครับถ้ารากยาวก็ยัดลงให้ลึกเลยถ้ายัดได้นะ นี่โผล่มาแค่นี้ แค่นี้เองนะครับที่นี่ขั้นตอนเลี้ยงกล้านี่จะสำคัญอยู่เพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาหลายๆคนที่แม่เนาะพูด เวลาเลี้ยงต้นกล้าถ้าเกิดตายขึ้นมาเราก็ต้องมานับหนึ่งใหม่อีก คืออย่าให้น้ำเขาร้อนนะครับสะสมเหมือนเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ นะครับ พยายามมีเวลามาเติมน้ำเขาเปลี่ยนน้ำถ่ายถ่ายน้ำเขาออก ไม่ให้น้ำความร้อนสะสมในถาด เลี้ยงไว้อีกห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับเอ่อยกออกไปให้รับรับแสงได้เลย หลังจากที่เราได้ลงต้นกล้าอยู่ใต้สเลนก็ได้ใต้สเลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากพอครบได้เลี้ยงน้ำเปล่าได้ครบอายุห้าวันแล้ว
เจือจาง
นี่เอ่อจะจางปุ๋ย เอ บี
เอ๊ะก็อยู่ต่อไม่หมด
อันนี้ก็ยังอยู่น้ำเปล่าอยู่แต่ผมจะจำลองว่ามันครบ ครบพร้อมที่เออห้าวันถึงเจ็ดวันแล้วพอพอจะให้เจือจางปุ๋ยได้แล้วนะครับ เออเพราะก็เอาเจ้าน้ำออกเลยก่อนเลยระดับแรก เออเพราะเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำปุ๋ยนะครับ การตวงของผมก็จะตวงจากหาฝาขวดน้ำก็ได้นะฝาขวดน้ำเปล่าๆจะอยู่ที่ สองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ สำหรับการเจือจางปุ๋ย ปลูกจริงเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยอยู่ที่สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรแต่นี่คือการเลี้ยงต้นกล้าต้องปุ๋ยจางๆเท่านั้น อย่าเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำให้พืช รากเน่าได้นะครับ ผมก็จะเติมนิดเดียวนะครับ อันนี้ปุ๋ย A นะครับดำๆนี่คือเขาเรียกปุ๋ยปุ๋ย A นะครับ
แล้วลูก
ตัวนี้เป็นปุ๋ย B นะครับ
ปุ๋ยบีปุ๋ยแล้วใส่ไปสองอย่างแล้ว
ครับผม
แม่เอาไปผสมน้ำใสแล้วลูกไม่เอาใส่แม่มันนี่เลย
อืม
จำได้ว่าบักหลามีเอกสารบ่ลูก
มีมีมีคู่มือให้ครับ
โอ้แม่สิซื้อเอาลูก
คู่มือก็มีครับ
ไม่ไปซื้อเอาบ่มีเอกสาร
คู่มือวิธีการวิธีการปลูกก็ก็มีให้นะครับคู่มือ
อยู่ในน้ำปุ๋ยแล้วบัดนี้
แค่นี้นะครับ อยู่กับน้ำปุ๋ยแล้วทีนี้ก็อยู่ก็ให้อยู่อีกน้ำปุ๋ยอีกห้าวันถึงเจ็ดวันเหมือนเดิมจำง่ายๆเลย
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเลยนะ
อ่าเจ็ดวัน
ใช่ก็คืออยู่กับน้ำเปล่าห้าวันเจ็ดวัน
อ่าเปล่า
อ่าอยู่กับน้ำปุ๋ยอีกห้าวันถึงเจ็ดวันการเลี้ยงต้นกล้าแค่นี้พอต้นก็เริ่มโตแล้วเนาะโอเค
อืม
ผ่านไปแป๊บเดียวสิบสี่สิบห้าวัน
อ่า
สิบห้าวันตั้งแต่งอก
แต่งอก
มาเป็นอย่างนี้นี่ประมาณสิบห้าวันสิบหกวัน นี่เวลาเราไปลงก็ฉีกออกเลย
หมวกกันน็อก
จ้า
แล้วก็ใส่ ยัดเข้าไป ครับผมก็คือจบแล้วการเลี้ยงต้นกล้าแค่นี้แหละครับก็คือผักพร้อมปลูกแล้วลงกล่องได้เลยจะเป็นผักคะน้ากวางตุ้งผักไทยอะไรต่างๆที่เราจะปลูกปลูกได้ปลูกง่าย
ทำเหมือนกันอย่างนี้
เหมือนกันแบบนี้จะเป็นอ่าเป็นพืชที่เป็นการปักชำ เป็นโหระพาแมงลักใบเอ่อสะระแหน่ ต้นมิ้น ต่างๆเนี่ยมันปลูกเนี่ยผักแพรว ต่างๆก็จะตัดชำ ตัดชำได้เลย อืม ก็ห่อฟองน้ำเหมือนเดิมแหละครับ เอาเอาน้ำมาห่อลำต้นแค่นั้นเอง นี่เห็นไหม ก็ไปลองปลูกได้เลย
อายุกี่วัน
อันนี้
สิบสี่วันสิบห้าวันแล้วนะ
สิบสิบกว่าวันอ่า
ใช่เพราะว่าเจ็ดวันจะเริ่มมีรากเล็กๆก็ยังไม่โตเท่าไหร่
การตัดปักกิ่งชำนี้ตัดจากกี่ข้อครับ
ข้อเดียวก็ได้นะถ้าเป็นนี่สาระแหน่อะไรอย่างนี้ถ้าเป็นสาระแหน่ต้นมิ้นอย่างเงี้ยเนี่ย ตัดมาแค่ข้อเดียว ถ้าอยากได้สองข้อก็ได้เช่นกัน
ตรงอ่อนตรงแก่ก็ได้หมดใช่ไหมครับ
รากเขาจะออกตรงนี้ครับ ใช่รากออกตรงนี้ทีนี้ถ้าเราอยากให้รากออกตรงนี้ แต่ต้องมีเหลือใบไว้ด้วย เราก็ออกตรงนี้ใช่ไหม ตัดตรงนี้
อืม
เพื่อให้ได้แบบนี้ แล้วเอาส่วนนี้แช่น้ำ เอาส่วนแค่นี้แช่น้ำในแช่แก้วน้ำกาแฟแก้วน้ำที่เราดื่มกันดื่มกินเป็นการแช่น้ำให้เขามีราก เออฟองน้ำใช่ไหมใส่ เข้าไป แล้วก็ใส่ถ้วย เหมือนกันแบบนี้ พอเริ่มมีรากแล้วก็ ให้รากเยอะๆกว่านี้หน่อยนะครับรากเยอะๆนี้กว่านี้หน่อยเออแบบนี้ ค่อยให้ไปรับแสง ใช่ถ้ารากเล็กๆอยู่นะอย่าเพิ่ง ปล่อยอีกสักสัปดาห์หนึ่งก็ได้นะครับรอให้มีรากเยอะๆก่อนแล้วค่อยไปลงลงปลูก ตอนชำนี่อย่าเพิ่งเติมปุ๋ยนะครับเปลือง เปลืองปุ๋ยเนี่ยเปลืองมันคือต้นทุนของเรานะครับ
เราเสียบเสียบโฟมเลยใช่ไหม
เสียบเสียบเลย
เทียบโฟมเลยค่ะ
เสียบเลย
ค่ะ
เสียบเลยแช่น้ำแล้วเก็บไว้ในที่แสงแดดลำไร ให้มีรากก่อน
แสงแดด
เราก็ย้ายไปที่ให้เขาได้รับแสงอย่างเพียงพอนะครับ เพราะว่าพืชต้องการสังเคราะห์แสงนะครับ อย่าเก็บไว้ในในที่ร่มนะครับ ผักไม่โตสักทีนะครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้เติมน้ำก่อนเลย ไม่ยากครับสวมถุงคลุมกล่องแค่นั้นเอง
ถ้าไม่ใส่เพราะอะไร
การรั่วซึมด้วยอีกอย่างหนึ่งคือมันทำความสะอาดง่ายหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิต พอพอเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่คราบตะไคร้อะไรต่างๆมันจะติดเต็มกล่องโฟม พอเราใช้ถุงคลุมปุ๊บใช่
เป็นผลข้อดีสำหรับพืช
ใช่ตะไคร้มันจะทำให้พืชเป็นโรครากเน่า แล้วก็จะไปแย่งสารอาหารเกี่ยวกับพวกออกซิเจนต่างๆน้ำยี่สิบสี่ลิตรนะครับ
ยี่สิบสี่
เติมปุ๋ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าซีซีนะครับอันนี้กล่องกุ้งแล้วแต่ขนาดเนาะบางทีก็ขนาดใหญ่ๆกล่องกล่องปลาแซลมอนอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องตวงนะครับสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร นะครับอันนี้คือถ้วยที่ผมใช้นะครับเป็นถ้วยสามออน
จะบอก
ในการตวง ให้ให้ให้ง่ายและก็สะดวก ถ้าเป็นอะไรนะสลิง ดูดดูดโอ้ยนานอย่างนี้ต้องมานั่งเล็งอะไรอย่างนี้เนี่ยต้องมาตวงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ช้านะครับถ้าปลูกได้หลายกล่องเนาะมันก็จะช้าใส่ A แล้วก็ใส่ B อย่างละเท่าๆกัน
ปุ๋ยในตัวนี้มันมีอะไรบ้างเลยครับ
ใช่ครับทุกอย่างพืชต้องการผมไล่ก็ไม่หมดเลยผมตอบไม่หมดสารอาหารมันครบถ้วนจริงๆ
เราสามารถใส่เพิ่ม ครบเลยใช่ไหมครับ
อืมทั้งธาตุเหล็กทั้งโพแทสเซียมอะไรต่างๆอยู่นี่หมดใช่ครับ
ถ้าเป็นปุ๋ยก็เหมือนกินอาหารครบห้าหมู่ แล้วในช่วงระยะหนึ่งของการเจริญเติบโตของพืชผมสามารถใส่ปุ๋ยเม็ดข้างบนหรือว่าลงไปในน้ำเพิ่มอีกได้ไหมหรือว่า
เอาแต่แค่นี้
อืมไม่แนะนำ
ค่ะเอาแต่
ไม่แนะนำใช่ไหมครับ
ไม่แนะนำขอปุ๋ย
แค่นี้ จ้า
เอบี อย่างเดียวพอ
มันจะเค็มเกินไป
ใช่
จ้า
เอาคือเอาแค่ว่าเอาแค่ปุ๋ย เอ บี เพิ่มขึ้นไปจากจากเนี้ยพืชก็ตายแล้ว เกินก็ไม่ได้
อืม
จางก็ไม่โตใส่เยอะก็ไม่ได้รากเน่า เออลองลองปลูกข้าวแล้วกำปุ๋ยสูตรเสมอใส่ข้าวเน้นๆกำมือนึงอ่ะ
ข้าวโพดไร้เมล็ด
แล้ว
ไก่บรินาบอก
อ่า
เอ่อต้องเอา
เบิร์ด
ก็ไอ้มันปลูกที่แปลงไหม
ต้องต้องเสียบจากก้นนี้เหรอคะเอามาจากข้างบนไม่ได้เหรอ
ปล่อย ใช่ครับ ก็ก็ได้ครับ
ข้างบน
จ้า
กูรากมันจะ
แต่ผมไม่อยากให้มันลากเขาเออมันมันพ่อ
แล้วแต่ถนัด
ตัวนี้สามารถ reuse ได้ไหมครับโฟมโฟมที่เกิดเราเราใช้ไปแล้วไอ้ตัวปลูกเนี่ย
ก็พูด มันพ่อพูด
มันราคามันคงไม่แพงขนาดนั้นที่ต้อง
ผม
re เนาะ
<laughs> ลากเขาจะโอ้ลากลากเขาจะเต็มตรงนี้แล้วครับ
อ๋อใช่ไหม
คงคงมาใช้กลับไม่ได้แล้ว
ในส่วนต้นหอมเนี่ยครับใช้ใช้ผ่านตัวนี้เหมือนกันไหมครับ
ต้องต้องทิ้งเลย ต้นหอมใช่ ฟองน้ำมาพันลำต้นแค่นั้นเองถ้าเป็นหอม
ก็คือ ปุ๋ย เอ บี นี้ครอบคลุมพืชทุกอย่างที่ปลูกในน้ำไม่ต้อง
ทุกอย่าง
บางประเภทก็คือไม่ไม่ไม่ต้องใช้ตัวไหนเสริมเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นดอกไม้ไม้พวกไม้ดอกเนี่ยเราต้องใช้ไหมครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเห็นไหมไม่ต้องนะดอกเราเลือกให้มันนะดอกจบในที่เดียวคือปุ๋ย เอ บี ไม่ต้องไปหาอย่างอื่นแล้ว
ปุ๋ยเอบีนี่ฉีดข้าวได้ไหม
เป็นชงมาแม่ก็ไม่รู้ผสม
ที่ได้
ลิตรละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลิตรละเท่าไหร่ลิตรละเจ็ดสิบห้าบาทหรือเปล่าไอ้ถุงหนึ่ง
หนึ่งลิตรเจ็ดสิบห้ามันมีหลายขนาดค่ะ
หนึ่งใช่มีหลายขนาดนะครับมีปุ๋ยเนี่ยมีหลายขนาดมีหนึ่งลิตร
สามลิตร
สามลิตรห้าลิตร เออสิบลิตรยี่สิบลิตร
สิบลิตร
เมื่อกี้เห็นแบบเป็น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 เม็ดเป็นผงเอาไปผสม
ห้าสิบลิตร เออเป็นผงแล้วก็มาละลายน้ำอีกทีนะครับ
แล้วน้ำแล้วแม่บอกว่าซองหนึ่งมันละลายได้เท่าไหร่นะมันละลายทิ้งก็ยัง
ก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้หนึ่งลิตรหนึ่งลิตรคือเตรียมน้ำมา เตรียมน้ำตัว A มาหนึ่งลิตร ตัวเตรียม B มาอีกหนึ่งลิตรแยกกันนะครับอย่ารวมกันนะ แยกกัน
แล้วมาผสมกันแล้วก็ฉีด
อืมแล้วก็แยก เก็บไว้เนี่ย
เออแยกเตรียมไว้
เป็นเป็น
แยกไว้
เวลาเราฉีดก็ผสม
แม่ปุ๋ย เป็นแม่ปุ๋ยแล้วก็เก็บไว้
อ่าสมมติว่าเรา
เวลาเวลาฉีดพ่นแม่แม่ก็ไปผสมน้ำอีกทีนะ
ค่ะ
อย่าไปแบบฉีดแบบเข้มๆแบบนี้นะ
เอานี่อันนี้แล้วก็ผสมน้ำ
ค่ะ
ต้องไปละลายน้ำอีกที
แล้วไปฉีด
นะครับใช่
ผมปลูกไปสักพักน้ำมันลดลงแล้วทีนี้เราเติมน้ำเปล่าไปปุ๊บปุ๋ยเราต้องให้ในปริมาณยังไงต่อหรือว่าไม่ต้องหรือว่ามัน
ให้แค่ ถ้าเป็นพืชถ้าเป็นพืชที่อายุเกินสองเดือนขึ้นไปขึ้นไปน้ำแห้งน้ำแห้งน้ำลด เราต้องเลี้ยงปุ๋ยเขาอีกที ถ้าน้ำลดแค่ครึ่งกล่องเราก็เติมปุ๋ยแค่ครึ่งถ้วย
อย่างละครึ่งถ้วย A กับ B ครึ่งครึ่ง
ใช่ A กับ B ครึ่งถ้วยแค่นั้นเองนะครับ
ปีหนึ่งไม่ล้างได้ไหมทิ้งไว้เติมน้ำเก่าก็คือเหมือนกับมันลดแล้วก็เติมน้ำเปล่าเติมแล้วก็เติมเปล่าแล้วก็เติมปุ๋ยไปเรื่อย
ได้ เพื่อจะอยู่รอดไหมถึงขนาดนั้น
จะอยู่รอดไหมใช่ไหมครับ
ผมปลูกผมปลูกถั่วพูนี่หกเดือนก็ถือว่านานแล้วผมก็โละแล้ว แต่นี่แต่นี่ถ้าเป็นสลัดเนี่ยนี่ผมลงแล้วเนี่ยสลัดการดูแลเขาก็ไม่ยากครับ พอเริ่มอายุยี่สิบห้าวันสามสิบวันจะเริ่มเก็บกินได้แล้ว เก็บกินได้แล้วนะ ยี่สิบห้าวันสามสิบวันสามสิบห้าวันกำลังพอดีเก็บกินเก็บขายได้ พอน้ำลดเราก็เติมแค่น้ำเปล่าพอ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราถ้าเราเติมปุ๋ยอีกที เติมปุ๋ยไปปั๊บผ่านไปแค่สองวันเราเก็บผักออกเสียดายปุ๋ยปุ๋ยแสดงว่าเอาปุ๋ยลงไปทิ้งเปล่าๆเติมแค่น้ำเปล่าพอเวลาน้ำลด อืมสำหรับสลัดนะเพื่อเพื่อที่อายุสี่สิบห้าวันเมล็ดจริงๆอายุเขารู้ไหมร้อยวัน ร้อยวันนะครับ เขาจะมีเริ่มมีดอกตอนอายุเก้าสิบวัน สลัด ผมลองมาหมดแล้วครับ ใช่ครับนานเหลือเกินแล้วครับสามเดือนกว่านะครับกว่าจะได้เมล็ดเขาสูงเท่านี้เนี่ย
ที่เราโดยช้อปปิ้งเอาซื้อตะกร้าไปแล้วก็ยืนใส่ก็คิดเลย
นี่ต้นสลัดเนี่ยแหละสูงเท่านี้ ต้นเขาจะยาวสูงมากเลยนะครับ
เร่งอย่างเงี้ยเร็วให้มันทันตลาดว่าวันหนึ่งเราทำแล้วมัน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 ตลาด feedback กลับมาดีว่า
ต้องการ
เร่งอย่างเช่นอ่ะหอมจากที่เราเคยแบบสมมุติเราสิบห้าวันได้เก็บเงี้ยที่แบบ ต้องใส่อะไรเพิ่มมันมีไหมครับในการปลูกเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้เพิ่ม
ไม่ไม่ไม่ได้เพิ่มอะไรในเรื่องนั้น
เอ่อเร่งใบให้มันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยปลูก
ไม่
โอ้ถ้าอยากให้อวบแบบสวย
ทั่วไป อ่า
เอ่อนี่เหมือนเดิมจบที่เดียว
ไม่มี
ฉีดฉีดพ่นช่วง
พิเศษ
ไม่มีอย่างอื่นไม่มีฮอร์โมน
สามารถใช้ฟ็อกซี่ฉีดใส่ใบได้
ได้ได้
เลี้ยงใบได้ฉีดฉีดบำรุงใบ
ฉีดฉีดฉีดตอนเช้าเช้า
อ่า
เพื่ออ่าช่วงช่วงที่เขาเพื่อที่เขากำลังเปิดเพื่อรับสารอาหารนะครับอย่าอย่าไปลดเอ่อพวกฮอร์โมนต่างๆที่เขาแนะนำ อย่าไปลดช่วงมีแดดแสงแดดจัดแค่นั้นเองนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี้ได้เดือน
ครบเดือนแล้วมั้งเนี่ย
อืมใช่มันแน่น
มันแน่นถ้วยแล้วเนี่ย
กี่วันครับถึงจะได้ทำการเก็บเกี่ยวต้นนี้
แล้ว
สี่สิบห้าวันครับ
การเพาะปลูกตัวนี้ใช้
เอาให้อวบเลยปล่อยให้ผมจะปล่อยให้มันอวบแบบเอาจนถ้วยเนี่ยถ้วยเขียวเนี่ยแตกเลย
ใช้ใช้แบบไหนครับ อันนี้
ปล่อยแตกเลยผมจะขาย
อันนี้ต้นหอมเราปลูกด้วยการตัดหัว
ตัดรากตัดใบ
อ๋อแล้วก็เสียบขยายต่อ
แล้วก็ใช่
ไม่เพราะตัวนี้แยกได้เยอะเลย
ใช่
ปลูกมันลงดินเอาหัวไปลงดินก่อนให้มันมีหัวรากแต่ว่าเราเอาอยู่ที่ตลาดมาตัดแล้วก็เสียบใส่ได้เหมือนกัน
ได้ได้ได้เหมือนกัน
แล้วเอามาใส่เนี่ยต้องใส่โฟมให้เขาด้วยไหมครับ
ต้องต้องใส่
หรือว่าใส่แค่แค่แค่บล็อกบล็อกกระถาง
ถ้า ถ้าเขาไม่ไม่หลุดร่วงลงไปแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
อ๋อเพิ่มไม่ให้มันหลวมให้
ฟองน้ำเนี่ยเขามีหน้าที่แค่ยึด ยึดรากยึดต้นเขาแค่นั้นเองนะครับ
ที่แรก ต่ออนุบาล
ใช่
ถ้าต้นมันตกลงไปมันก็มีการเน่ามากกว่าใช่ไหม
เขามีหน้าที่แค่นั้น
เน่า
ใช่ครับเนี่ยเริ่มกระจาย
ถ้าเอาต้นหอมจากที่ตลาดที่เขาไม่ได้เจริญเติบโตจากการที่อยู่กับเริ่มต้นตั้งแต่อยู่น้ำอย่างเช่นสายพันธุ์คือนี้มันอยู่แต่น้ำอยู่แล้วไปตัดใส่ปลูกมันก็ได้แต่ถ้าไปซื้อมาจากตลาดมันมาจากดินมาก่อน
อืม ได้
มันจะเน่ามันจะพังไหมราก
อืม เออ ทิ้งไว้ในที่ร่มเอ่อให้อากาศถ่ายเทเก็บไว้ให้เขาแห้ง
อ๋อให้แห้ง
ให้แห้งก่อนมันมีแต่แห้งนะมีมีมีลูกค้าซื้อไปด้วยนะมีพ่อพ่อแม่ซื้อไปด้วยนะก็คือเราต้องทิ้งนี่ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ
เออ ใช่
อ่า
ทิ้งไว้ให้เขาแห้งจากสามสี่วันเลยห้าวันเลยแล้วค่อยค่อยนำไปปลูก
ตอนทิ้งไว้นี่คือเราตัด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 ใบออก
ตัดใบเขา
เพื่อที่ไม่ให้เขาหัวมาก
ใช่ครับตัดใบเขาเห็นไหมเพิ่งแตกใหม่ เพิ่งลายใหม่
ตัวนี้เพิ่งเพิ่ง
นี้ทีกี่หน่อ
จ้ะ
เพิ่ง
อันนี้ไม่อันนี้ไม่มีมัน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 ไม่หลุดลง
มัน
ครับผม
อ่า
ก็เลยใส่อย่างเงี้ยเลย
มีแนะนำนะครับถ้าในส่วนของต้นหอมเนี่ยหนึ่งกระถางใส่กี่หัวหัวเดียว
ได้สามต้นแล้วเนี่ย เยี่ยมมาหัวเดียวครับ
แล้วมันก็จะ
ต้นเดียว
หัวเดียวก็พอหัวเดียวก็มันจะเป็นแบบนี้นี่
แตกขึ้นหลายหลายหัวเลย
จ้ะ
ใช่
จากหัวเดียวนี่แหละ
อ๋อ
ตอนนี้เราปลูกเนี่ยจากหัวเดียวนี่แหละจะก็จะเป็นแบบนี้ อ่า
เอ้หนึ่งเดือนขยายได้เร็วขนาดนี้
ก็ปล่อยให้อวบเลยประมาณสี่สิบสี่ห้าวันเลย
เดือนหนึ่งก็ต้องเอาออกแล้วมันแน่น
อวบจนแบบว่า เอ่อแน่นแน่นถ้วยเนี่ยแล้วเขาเราค่อยไปเก็บขาย
ผมเคยปลูก ลงในดินแล้วมันโอ้โหกว่าจะได้อะไร
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ในถุงเนี่ย
เหมือนกัน
ผักชีฝรั่ง
ในถุงดำเนี่ยลองปลูกดูกว่า
ไปเรื่อยอ่ะ
เออ
จะกว่าจะได้
หอมเปรย์
หอมเปรย์
ขนาดนี้ต้องใช้เวลา
อันนี้เขาได้รับสาร
ก็
เหมือนกัน
ใช้การตัดหัวเหมือนกัน
อาหารเต็มที่หก
ใช่ถ้าเป็นผักชีฝรั่งตัดให้สั้นๆเลย เอาแค่หัวพอถ้าซื้อมาจากตลาดนะผักชีฝรั่งตัดแค่หัวสั้นๆตัดล่างไว้หมดเหลือแค่ตอเลยเขาเลยแล้วไปปลูก
แต่ว่าผักกระแยงมันถึงอายุมันหมดมันก็หมดเนาะ
เขาจะเลี้ยง ส่วนมากเขาจะเน้นสลัด
จะเหี่ยวมัน
มีมีหมดอายุ
เหมือนเหมือนเหมือนสาระแหน่อย่างเงี้ยมันมันพุ่มสวยมาก
ผักกระแยงผักกระแยงสาระแหน่
เราก็ต้องตัด เพื่อที่ให้เขางอกใหม่
มี มันงอกใหม่ก็จริงแต่มันจะไม่เหมือนเดิม
มันจะเล็กลง
ใช่มันจะมีอายุของมันอยู่ถ้าช่วงที่เขาจะแก่แก่ตัว
มันแก่อ่า
ใช่เขาจะแก่ตัวคือ
จะติดตัวเล็กลง
ใบเขาจะเล็กลง
อืม
แล้วก็จะออกรากไปที่อื่น
เล็กลง แต่เราเล็กลงนี่อย่าปล่อยทิ้งเลยเสียดาย เราเราต้องไปซื้อต้นพันธุ์มาจากตลาดอีก เราก็หาต้นพันธุ์เนี่ยแบบนี้ใช่ตัดชะมันไปก่อนเลยแล้วก็ตัวที่แบบคิดว่าเรามันแก่แล้วเราจะ
ไหมคะ
เอาออกแล้วก็รื้อออกได้เลย
อืม
เราก็มีต้นพันธุ์
ผมนึกว่าสาระแหน่ก็ตัดแล้วก็จะ
ไว้ปลูกเรื่อยๆ